การประปาส่วนภูมิภาคสาขาแม่ฮ่องสอน ให้บริการผลิตและจำหน่ายน้ำประปาเพื่อประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอปางมะผ้าจำนวนกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ราย มีการพัฒนาการให้บริการลูกค้าตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกมาอย่างต่อเนื่อง ได้ดำเนินการตามเงื่อนไขพื้นฐานตามเกณฑ์ด้านกายภาพครบถ้วน สิบสี่ ข้อ คือมีการให้บริการนอกเวลาราชการ โดยจัดสรรให้มีพนักงานหมุนเวียนมาปฏิบัติหน้าที่เป็นประจำทุกวัน และให้บริการรับชำระนอกสถานที่ที่อำเภอปางมะผ้าทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน มีระบบขนส่งสาธารณะ สะดวกต่อการเดินทาง มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง เข้าถึงจุดบริการได้สะดวก มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ มีระบบบัตรคิวเพื่อความยุติธรรมไม่ต้องรอนาน มีจุดคัดกรอง มีจุดประเมินผลความพึงพอใจ มีขนาดและพื้นที่สะดวกต่อการทำงานให้บริการ จุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบหรือจัดให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจน มีแสงสว่างเพียงพอ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ภายในสำนักงานกำหนดเป็นพื้นที่ปลอดบุหรี่ และจัดพื้นที่สูบบุหรี่ไว้ให้บริเวณด้านนอก นอกจากปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ร่มรื่นแล้ว ยังมีการบริการสำหรับคนพิการ ให้สามารถเข้าถึงได้รวม สิบสี่ รายการ จากความใส่ใจและห่วงใยนี้ กปภ.สาขาแม่ฮ่องสอน จึงได้รับรางวัล สถานประกอบการสำหรับคนพิการจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กปภ.สาขาแม่ฮ่องสอน มีการออกแบบการบริการที่สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ตามที่ได้รับข้อมูลจากผลสำรวจหลายรูปแบบ หลายช่องทาง ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย เช่น เพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์ทางสื่อออนไลน์ต่างๆให้มากขึ้น ประชาสัมพันธ์ช่องทางการชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ประสานรับเรื่องร้องเรียนให้รวดเร็วขึ้น แก้ไขปัญหาน้ำไม่ไหลเมื่อไฟดับ รวมถึงการติดตั้งประตูเลื่อน การเปิดปิดไฟและน้ำเป็นระบบอัตโนมัติ เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัส ลดความเสี่ยงโควิด และยังมีระบบการให้บริการลูกค้าแบบออนไลน์ ตามนโยบายกปภ.เช่น การขอติดตั้งผ่านเว็บไซต์ การจองคิวออนไลน์ บริการ e-payment โดยปัจจุบันมีลูกค้าชำระค่าน้ำผ่านช่องทางอื่นๆ โดยไม่ต้องเดินทางมาที่สาขากว่าร้อยละ สี่สิบเก้า ของลูกค้าทั้งหมด มีการบูรณาการการใช้ข้อมูลจากกรมการปกครอง บูรณาการร่วมกับหน่วยงานภายในท้องถิ่น โดยมีการเชื่อมโยงข้อมูลการใช้ทรัพยากรน้ำระหว่างหน่วยงาน นอกจากภารกิจหลักดังที่กล่าวมาแล้ว กปภ.สาขาแม่ฮ่องสอน ได้ร่วมกับส่วนราชการท้องถิ่น พัฒนาสังคม โดยจัดทำโครงการอาสาประปาเพื่อปวงชน เพื่อต้องการสร้างจิตสำนึกที่ดี ให้เยาวชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรน้ำ และร่วมเป็นจิตอาสา ทำกิจกรรมเพื่อสังคม เพื่อร่วมสร้างสังคมที่ดี เกณฑ์คุณภาพระดับสูง มีการลดขยะและคัดแยกมูลฝอย แยกตามประเภทขยะ มีการใช้พลังงานทดแทน โดยปรับเปลี่ยนการเดินเครื่องจักรกล ลดการใช้เครื่องสูบน้ำ มาใช้ระบบ Gravity เพื่อส่งน้ำเข้าระบบผลิต โดยไม่ใช้พลังงานไฟฟ้า จากการสำรวจและค้นหาอุปสรรคในการให้บริการ ทำให้ทราบว่า pain point ของลูกค้าคือ เมื่อไฟฟ้าดับทีไร น้ำประปาไม่ไหลทุกที และไม่ได้รับงบประมาณในการติดตั้งเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งปัญหานี้เป็นอุปสรรคในการดำเนินงาน และการให้บริการลูกค้าอยู่เป็นประจำ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน หากไม่หาทางแก้ไขก็จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตเช่นกัน จึงได้มีการบูรณาการ แก้ไขปัญหาร่วมกับการไฟฟ้าแม่ฮ่องสอน โดยจะทำการสลับเส้นทางการจ่ายกระแสไฟฟ้า ทดแทนการติดตั้งเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้า ทำให้สามารถผลิตและจ่ายน้ำประปาได้อย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ไฟฟ้าจะดับ และยังได้กำหนดแนวทางปฏิบัติไว้ในแผน บี ซี พี และคู่มือการปฏิบัติงาน มีการคิดค้นนวัตกรรมเสือซ่อนลาย เพื่อเป็นกลไกในการรับเรื่องร้องเรียน และติดตามสถานะการให้บริการ โดยการเชื่อมโยงข้อมูลที่เก็บในรูปแบบดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชัน AppSheet เพื่อใช้ในการรับเรื่องร้องเรียน ให้กระชับ รวดเร็ว และมุ่งไปยังพิกัดที่เกิดเหตุได้อย่างถูกต้อง พนักงานสามารถให้บริการโดยตรวจสอบข้อมูลผ่านเสือซ่อนลาย ทางโทรศัพท์มือถือได้ทุกที่ทุกเวลา นับว่าเป็นจุดเด่นของกปภ.สาขาแม่ฮ่องสอน ที่ใช้เทคโนโลยี สร้างนวัตกรรม เพื่อแก้ไขปัญหาความล่าช้าในการประสานรับเรื่องร้องเรียน ใช้เวลาในการสนทนาและบันทึกข้อมูลได้เร็วกว่าที่ เอส แอล เอ กำหนดถึงร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดสี่สี่ กปภ.สาขาแม่ฮ่องสอน พร้อมที่จะมุ่งสู่ความเป็นศูนย์ราชการสะดวกที่เป็นเลิศ เพิ่มเติมนวัตกรรม ให้บริการสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย โดยใช้เทคโนโลยีสำหรับให้บริการด้วยระบบดิจิทัล สะดวกทุกที่ทุกเวลา